จาก nec billionaire วันนี้มาบอกกล่าวเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของพ่อมดทางด้านการเงินวอร์เรน บัฟเฟตต์เขากล่าวว่าอย่างนี้ อันดับแรกเลย เขาจะลงทุนในชีวิตของตัวของเขาเอง เขาจะค้นหาในสิ่งที่เขารักให้เจอ เมื่อเขาเจอแล้วเขาจะรู้เลยว่าชีวิตเขามีคุณค่า และมีพลังมีความหมายอย่างยิ่งที่จะอยู่ต่อ อันดับที่ 2 เขาจะลงทุนทางด้านการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การที่เราเรียนรู้ในระดับมหาวิทยาลัย มันเป็นเพียงแค่การปูพื้นฐาน แต่การเรียนรู้ในชีวิตการทำงานจริง ๆ แล้ว มันไม่มีการสิ้นสุด เราจะต้องลงมือกระทำพัฒนามันและต่อยอดจากสิ่งที่เราเป็นอยู่ มันจะทำให้เราเองมีจุดแกร่งและจุดแข็งเหนือกว่าคนอื่น อันดับ 3 เขาจะลงทุนทางด้านการสื่อสาร มันคงไม่มีประโยชน์อะไรแน่นอน ถ้าสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณโดดเด่น แต่คุณไม่สามารถที่จะสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจในตัวตนของคุณได้ มันคือการบั่นทอนองค์กรของคุณ บั่นทอนตัวคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว อันดับที่ 4 คุณจะต้องลงทุนในเรื่องที่คุณถนัดเท่านั้น คนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า เขาจะมีจุดแตกต่างกันนิดเดียว คนที่มีความสำเร็จมากกว่า เขาจะจดจ้องโฟกัสในสิ่งที่เขาถนัดเท่านั้นเอง ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จ มันจะมีโอกาสมากมายวิ่งมาหาเขา เขาจะเก็บโอกาสตรงนั้นไว้ทั้งหมด แต่นั่นคือหลุมพรางของความหายนะ เพราะว่าคนเรามีเวลาเท่ากัน ทุกคนไม่สามารถที่จะทำอะไรทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตตัวเองได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า เขาจะเลือกทำในสิ่งที่เขาถนัดและได้ประโยชน์สูงสุดเท่านั้น อันดับ 5 เขาจะลงทุนในสิ่งที่เขาได้เปรียบเหนือคู่แข่ง การได้เปรียบเหนือคู่แข่งด้านไหนบ้าง เขาจะลงทุนในด้านนั้นให้มันเยอะที่สุด เช่นการที่เขามาร่วมประชุมใน BNI เราได้เปรียบทางด้านเครือข่ายของนักธุรกิจ เราได้เปรียบทางด้าน referral partner และเราได้เปรียบทางด้าน power team ในการที่เราจะได้มีเครือข่ายในการทำโอกาสทางด้านธุรกิจของเราให้มันเหนือกว่าคู่แข่งคนอื่นทั่วไป และอันดับที่ 6 เราจะต้องลงทุนในคนและทีมงาน เราจะต้องมองหาคนที่มีความซื่อสัตย์ คนที่มีความฉลาด และคนที่มีความสามารถเข้ามาร่วมเป็นทีมงานเดียวกันในการทำงาน อันดับ 7 เราจะต้องลงทุนในทางด้านความซื่อสัตย์และรักษาคำมั่นสัญญา ความซื่อสัตย์ความเชื่อมั่นที่เราสร้างขึ้นมาอาจจะใช้เวลาหลายสิบปี แต่เราสามารถที่จะทำลายมันเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราจะต้องรักษามันให้อยู่กับเรานานที่สุดและอยู่ตลอดไป 8. เราจงลงทุนในสิ่งที่เรารัก และเราช่วยเหลือผู้อื่นข้างนอกโดยที่ไม่มีเงื่อนไข เปรียบเสมือนว่าเรากำลังออกไปกลางแจ้ง แล้วเรากำลังเจอแดดและเจอฝน เรากำลังเข้าไปหลบใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วมันเกิดความรู้สึกว่าอบอุ่นและปลอดภัยในพื้นที่เหล่านั้น นั่นหมายความว่าต้นไม้ต้นนั้นมีคนปลูกไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว และถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นคนปลูกต้นไม้ต้นนั้นเอง คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจมากขนาดไหนในการที่เราเองเกิดมาเป็นผู้ประกอบการที่ดีคนหนึ่ง และเนี่ยครับคือของฝากและสิ่งดีๆจาก nec billionaire ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการลงทุนและการทำธุรกิจทุกๆวันจาก nec billionaire สวัสดีครับ